สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ คลิปความรัก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตัวตนของชาวราศีตุลนะคะ ในปักของความรักเนี่ย เป็นพระราชาถือเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นผู้ชายและแต่งงานแล้วอายุตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะคะ เป็นผู้ชายที่มีความสามารถพิเศษ มีเงินเยอะอะแล้วก็นั่งมองใครจะทำอะไรแบบไหนยังไง ประมาณไหนแล้วจะใช้เงินเราทำอะไรกับใครได้บ้างเงินนี้จะเอาไปตรงนี้แล้วจะกำไรเท่าไหร่ แล้วเงินนั้นเอาไปตรงนั้นแล้วจะขาดทุนไหม เขาจะคิดอย่างนี้นะคะ ผู้ชายในราศีตุลคือพระราชาถือเหรียญต่อนะคะเขาได้8เหรียญข้างบน 8เหรียญเนี่ยสิ่งที่เขาคาดหวัง คือเขามีความสำเร็จอยู่แล้ว เขามีเงินอยู่แล้ว คนที่เป็นเจ้าของกิจการ CEO เนี่ยก็จะนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น โดยที่ว่าไม่ได้มีความเป็นส่วนตัว อยากจะไปเที่ยวแบบคนธรรมดาหรือว่าชาวบ้านปกติเขาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คือมหาเศรษฐีโดยทั่วไปหรือว่าเป็นคนที่มีเงินมีทองอ่ะเขาจะมาเที่ยวอย่างเราเราไม่ได้นะคะ อย่างออร่าไปไหนนะออร่าไปได้ใช่ไหมคะ แต่คนที่เขามีเงินมีทองแล้วเป็นที่รู้จักรู้จีของสังคมนั้นๆเนี่ย เวลาไปไหนเดี๋ยวเกิดโดนอุ้มจับค่าถ่ายไปละทำไงใช่ป่ะ เขาต้องระวังตัว เขาต้องทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คือเขาต้องระวังหมด เขาก็เลยมีความคิดคาดหวังที่8เหรียญมันขึ้นเนี่ยนะคะ คือเขาอยากไปพักผ่อนแบบธรรมชาติ อยากอยู่แบบธรรมชาติ อยากอยู่ไม่ต้องสนใจอะไร เพราะเขามีสตางค์ไงฮะ คนมีสตางค์เนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าส่วนตัวของตัวเองอ่ะ อยากมีครอบครัวที่แบบไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องอะไรมากมายอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนี้เลย คืออยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทุ่งท้องนาไร่สวนเลือกนาอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะทำอย่างนั้นนะ เขาอยากจะมีความสุขอย่างนั้นในครอบครัวเขาอะนะคะ คือสิ่งที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขาไม่คาดหวังเนี่ย คือมีผู้หญิงเนี่ยเดินจากเขาไป คือคนที่เดินจากเข้าไปเนี่ยมันเป็น The Empress ก็หมายถึงว่าเขาจะได้ความคิดใหม่ๆจากการเดินไปของคนอายุน้อยกว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาไม่คาดหวังอ่ะ คุณจะได้ความคิดใหม่ๆจากการที่มีผู้หญิงอายุน้อยหรือว่าผู้หญิงที่ดูดีเดินจากเราไป เราจะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ และมีความสมบูรณ์ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมา โดยคุณเท่านั้นนะคะจะรู้ต่อไปนะคะ เป็นอนาคตอันใกล้คุณได้3ไม้เท้า มันจะมีการเจริญเติบโตและความร่วมมือ แล้วก็จะมีความสำเร็จทุกๆประการเลยนะคะ เป็นการร่วมมือระหว่างประเทศ ไม่อิงประเพณี ไม่อิงหลักของกรอบอะไรอ่ะ มันเหมือนกับเป็นการร่วมมือที่ดีของสามไม้เท้าอ่ะ คือสามไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการถ้ามันไปขึ้นในบทของทั่วไปอ่ะนะคะ มันก็จะเป็นข่าวสารต่างๆที่เรารอคอย ข่าวสารที่มัน สมบูรณ์ฟังแล้วเราวิเคราะห์อีกทีฟังแล้วเรามาดูอีกทีว่าเป็นยังไงแต่เนี่ยมันเป็นความชื่นใจไงคะความชื่นใจที่เราจะได้รับจากข่าวสารที่เราจะได้รับแล้วก็ความสำเร็จแล้วก็ความร่วมมือที่ดีแล้วก็เป็นการเจริญเติบโตความสำเร็จทุกๆประการที่คุณหวังเอาไว้เลยค่ะมันจะอยู่กับคุณซึ่งแค่คุณจัดระบบนิดเดียวเองแค่คุณรู้สึกว่ากองนี้ไปนี่กองนั้นไปนั่นกองนี้เก็บจะประสบความสำเร็จเลยนะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยแล้วสุดท้าย เป็น Temperance หมายถึงการปรับสมดุลทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเหมาะสมให้มันควรไม่ว่าคุณจะสั่งให้ใครทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องสอนคนคนนั้นคุณจะสอนคนให้ชงชาคุณจะสอนคนให้ทำกาแฟหรือคุณจะสอนคนให้ทำนมสักแก้วคุณก็ต้องให้เขารู้หลักของการผสมผสานนะคะว่าทำยังไงให้มันกลมกล่อมอย่างเงี้ยค่ะมันได้ไพ่สุดท้ายว่าให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ออกมากลมกล่อมเลยให้มันดูดีให้มันดู perfect ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณหมดเลยอะค่ะไม่มีอะไรที่เราจะต้องมานั่งติว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีเอ๊ะนี่มันเป็นเดือนของราศีตุลจริงๆนะคะเนี่ยดูตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมาถึงเดือนพฤศจิกานี่อีกต้องยกให้ราศีตุลเลยนะคะเนี่ยราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในที่ออร่าได้กล่าวไปนะคะจะมีความสุขจะมีความสมหวังที่ลำบากมานะคะจะมีความสบายจะยกระดับตัวเองขึ้นไปเลยอ่ะจะยกขึ้นไปในช่วงราศีตุลเนี่ยมีคนถามว่าเอ้ยตอนเนี้ยเขาบอกว่าดูดวงมาเนี่ยราศีตุลเนี่ยบอกว่าดีมีความรักมีเงินยังจนอยู่เลยก็จะบอกนิดนึงนะคะว่าช่วงที่ดาวเคราะห์ย้ายหรือดาวราหูย้ายอะไรก็ตามนะที่ย้ายกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ให้คุณรู้ไว้นิดนึงว่าณวันนี้คุณยังลำบากอยู่อยู่คุณจะฟื้นปึ้งพรุ่งนี้ลุกได้มันไม่ใช่ถ้าสมมติคุณเป็นไข้อยู่ตัวร้อนอยู่คุณก็ต้องรอจังหวะนิดนึงแล้วเดี๋ยวพอไข้หายตัวร้อนหายคุณก็จะลุกเดินและทำมาหากินได้ตามปกตินั่นเองค่ะชีวิตเราเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ตัวคุณเนี่ยเป็นไข้ตัวร้อนอยู่นะมันไม่สบายอ่ะมันป่วยมันไข้อ่ะคุณต้องรู้จักว่าอ๋อมันจะ3วัน5วันหายอย่างเงี้ยหลังจาก3วัน5วันหายคุณถึงจะไปเจอแต่ไปกินน้ำแข็งได้ไปนู่นไปนี่ได้ถูกไหมคะไปเที่ยวได้ไปรับไอ้เชื้อโรคใหม่ๆเข้ามาได้เพราะว่าร่างกายคุณแข็งแรงไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนชาวราศีตุลที่ตอนนี้บ่นว่าก็บอกว่าดูว่าดีดูว่าดีสักเดือน2เดือนคุณก็รอหน่อยแล้วกันแต่คุณอย่าประมาทนะคะถ้าเราบอกว่าดวงคุณดีก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีหมดนะคะบางคนก็ยังต้องแย่อยู่เพราะว่าในเกณฑ์ชะตาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็ไม่ทราบว่าราดูดวงใครนะคะดูโดยรวมและเอาความรู้จากไพ่เนี่ยมาถ่ายเทแล้วเอามาเล่าสู่กันฟังให้แก่ผู้ติดตามของออร่าแล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะคะได้เข้ามาดูว่าเอ้ยออร่าวิเคราะห์ไพ่ออกมาแบบนี้แบบนี้นะคุณเป็นอย่างที่ออร่าแนะนำหรือวิเคราะห์หรือเปล่าถ้าเป็นแล้วลองดูที่ว่าตอนนี้ติดปัญหาอะไรก็เอาไปใช้ตรงนั้นนะคะมันจะเกิดประโยชน์กับคุณและส่วนรวมนะคะออร่าทำมาตรงนี้จริงๆบางคลิปที่ออร่าออกไปนะก็ feedback ดีมากเลยก็จะมีคนอิจฉาเหมือนเดิมอะค่ะทุกอย่างมันเป็นอย่างเงี้ยมันคือ ใครได้ดีไม่ค่อยได้อะมันก็แปลกไอ้คนอย่างนี้ยังมีอยู่นะคะเนี่ยออร่ามาตรงนี้เลยนะคะมาเพื่อให้คนคิดอีกแง่หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นคนที่เขายังคิดลบก็ปล่อยให้เขาคิดลบไปก่อนเพราะบอกแล้วเราจะไปห้ามความคิดของคนที่ไม่รู้จักบวกอ่ะมันก็ยากเนาะจนฝ่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกด้วยตัวของเขาเองว่าเฮ้ยอ้าวทำไมมีคนมาอิจฉาเราวะเฮ้ยเรามีค่าถึงขนาดมีคนอิจฉาเราด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมองเห็นตัวเขาเองอ่ะเพราะวันนี้เขาเที่ยวอิจฉาคนนู้นอิจฉาคนนี้ คิดแต่ว่าคนอื่นจะทำร้ายเขาคนอื่นจะแกล้งเขาแต่เขาไม่คิดไงว่าเขาไปแกล้งคนอื่นมาอันนี้เขาไม่คิดจริงๆเขาลืมคิดถึงตัวเขาเองไปมัวแต่คิดถึงคนอื่นแต่ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะเราก็เลยมาใส่ ในราศีตุลอันนี้เพราะว่าราศีตุลอันนี้เขาดีจริงๆดูในคลิปทั่วไปก็ดีนะคะ พอมาดูในคลิปของความรักอีกก็ดีอีกอะ่ะถือว่าผู้ชายคนนี้สมบูรณ์แบบจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสมบูรณ์แบบถ้าคุณเจอสิ่งที่มันยุ่งยากอยู่นะคะราบอกเลยนะคะว่าคุณจะจัดการมันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะเจอกับความสุขนะคะคุณจะเจอกับความสุขและคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆสิ่งอะไรใหม่ๆมันจะเข้ามาแล้วคุณจะเป็นผู้บริหารแนวใหม่เลยค่ะเป็นแนวใหม่ที่เป็นมหาเศรษฐีที่จะหยิบอะไรบางอย่างมาทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พนักงานบริษัทของคุณเนี่ยค่ะมันขึ้นอย่างนี้เลยจริงๆนะคะเนี่ยมันจบด้วยตัว temperance เนี่ยมันหมายถึงการ balance การผสมผสานการอยู่ทุกอย่างและอยู่ให้เป็นทำให้ได้หรือว่าเอาง่ายๆก็คือว่าเอาถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนนี้เป็นมหาเศรษฐีแต่มีภรรยาหลายคนสมมุตินะคะเขาก็ให้ผู้ชายคนนี้ balance มันให้ถูกทำให้มันถูกต้องเพราะเขามหาเศรษฐีเขาจะมีเงินเท่าไหร่แล้วเขายอมกันได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเอาเราจะไปว่าไงเขาได้อะใช่ปะคนมีตังค์อะเดี๋ยวก็ต้องไปถามว่าภรรยาเขาว่ายอมหรือเปล่าถ้าภรรยาเขายอมโอเคไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดภรรยาเขาไม่ยอมอะก็มันก็ต้องอยู่กับภรรยาไปเรื่อยๆถูกปะแต่ถ้าเกิดภรรยายอมให้นู่นนี่ก็เขาต้องมี limit ของเขาอะว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้นะคะขอให้ balance มันให้ดีผสมผสานมันให้ดีถ้าทางคุณเนี่ยเป็นคนแต่งตัวดีมากเลยนะคะเป็นคนที่แต่งตัวแบบว่าถ้าสีไม่ match กันเนี่ยคุณจะไม่ออกไปไหนเด็ดขาดคุณจะเป็นคนที่แต่งตัวเนี่ยมันต้อง match กันมันต้องดูแล้วดูเท่ดูดีอ่ะคุณเป็นคนแบบนี้เลยอ่ะคุณเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวดูเท่ดูดีแล้วก็ดู match แล้วก็จะมีความเจ้าชู้หน่อยๆอ่ะมาออกเจ้าชู้หน่อยๆคือ มันเป็นเสน่ห์ของผู้ชายคนนี้เขาคือเขาจะใส่ใจคนอื่นไปซะหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเสน่ห์ของเขาไม่ว่าจะเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นเสน่ห์ที่ผู้ชายคนนี้พอผู้หญิงเห็นเขาเลยชอบอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะพยายามคุยกับภรรยาเขาอะนะว่าคุณก็ช่วยทำให้มัน balance หน่อยนะเราเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยช่วยเรานิดนึงไอ้ภรรยาก็พยายามอะนะบางทีก็ทำไม่ได้ดั่งใจสามีหรอกบางทีมันก็ล้นมั่งไม่ตรงมั่งเค็มมั่งเปรี้ยวมั่งก็แล้วแต่แต่ก็พยายามทำให้สามีเนี่ยชอบที่สุดอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักนะพูดถึงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปสนใจใครหรอกนะเขาก็สนใจคุณนะเนี่ยอันเนี้ย สนใจคุณจริงๆ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงที่มีจริตจักร้านพอสมควรเลยแหละ คุณก็จะมีความลับของคุณเหมือนกัน แล้วคุณเป็นคนสวยนะเนี่ย คุณเป็นคนสวยนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะเนี่ย กลายเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่ฉลาดไปได้ จะมีการเดินหนีของผู้หญิงไปนะคะ ผู้หญิงคนนี้เดินไปเนี่ย เราจะมีไอเดียใหม่ๆแล้วเราจะคิดริเริ่มอันเนี้ยใหม่ๆ สู่ความสมบูรณ์อันใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งคุณเองอาจจะคิดไม่ถึงอ่ะ แต่คุณเนี่ยกำลังจะคิดธุรกิจอันใหม่ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย นั้นออร่าอวยพรให้กับชาวราศีตุลอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอให้สุขสมหวังตลอดการในลักษณะของภรรยาเดียวสามีเดียวนะคะ แล้วก็ประคองกิจการอันเนี้ยให้มันเจริญรุ่งเรืองต่อไป เดี๋ยวคุณก็ได้ไปหลั่นล้าแล้วค่ะ คุณไม่ต้องกลัว เดี๋ยวคุณก็ได้ไปปาร์ตี้อย่างที่คุณชอบ หรือว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้ออกไปนู่นไปนี่อย่างที่คุณชอบแล้วล่ะ เพราะว่ารอเวลาอีกนิดนึงให้โควิดมันหายให้ดีซะก่อนแล้วเราค่อยไป เพราะชีวิตเราเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย เราต้องเก็บเอาไว้ เพราะยิ่งเป็นมหาเศรษฐีแล้วเป็นคนดีอย่างเงี้ย ทำบุญนะคะ ทำบุญเยอะๆ จะได้ไม่ตกอับ วันหนึ่งคุณแก่คุณเฒ่าไป คุณก็จะมีลูกหลานที่คอยดูแลคุณภรรยาที่ดี คุณไม่ต้องไปสนใจใครเลยค่ะ ภรรยาคุณเนี่ยดีที่สุดในโลกเลย confirm นะคะว่าดี ดีจริงๆ ใส่ใจคุณหมดตามใจคุณด้วย มันจะมีขัดใจบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้นเองค่ะ คุณไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะฉะนั้นออร่าดูให้เรียบร้อยละสำหรับคลิปชาวราศีตุลทั้งคลิปทั่วไปแล้วก็ความรักเนี่ยออร่าบอกเลยนะคะว่าชาวราศีตุล ปากนี้ดีมากๆ ดีตั้งแต่ตุลายันมาถึงพฤศจิกายนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นออร่าอวยพรนะคะ สมหวังสมหวัง happy ทุกคนนะ เฮงเฮงเฮงทุกคนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ AURORA TAROT ขอบคุณค่ะ